สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกับครูแพทอีกเช่นเคย ในวิชา ยังไม่บอกดีกว่า เรามาลองดูข้างล่างแผ่นป้ายนี้ดีกว่าว่าครูแพทจะมีอะไรมาให้ดู ครูแพทจะสอนวิชาอะไรต่อจากนี้อะ เรื่องนี้นะคะเด็กๆ อุ้ยรูปอะไรเนี่ย บางคนน่าจะเดาได้แล้วแหละ ลองเปิดต่อเนื่องดูนะ เฮ้ย ชัดเจนมากรูปอะไรคะเด็กๆ ม้า เอ๊ะ ครูแพทสอนเรื่องม้าเหรอ ดูอีกรูปหนึ่งค่ะ คนขี่ม้า ยกมือแบบนี้ ถ้าหากเราอยู่ในเขตธนบุรี เราจะรู้เลยว่า รูปรูปนี้คือใครคะ ถูกต้องค่ะลูก สมเด็จพระเจ้าตากสินของเรานั่นเอง ถ้าเราอยากรู้จักท่าน เราก็ต้องศึกษาประวัติของท่าน จากอะไรได้บ้างคะ หนังสือ การสอบถามคนเก่าคนแก่ เล่าเรื่องราวต่างๆ แล้วเกี่ยวอะไร รูปนี้เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่ครูแพทจะสอนมาดูกันว่าเราจะเรียนในเรื่องอะไร ไปดูกันเลยเราจะเรียนในความเป็นมาของท้องถิ่น ซึ่งเป็นวิชาประวัติศาสตร์นั่นเอง มาดูกันนะคะ ท้องถิ่นคืออะไร คำถามแรกเลย แพทก็มีคำตอบให้เหมือนกัน ท้องถิ่นก็คือ ท้องที่ใดท้องที่หนึ่ง อาจมีหลายชุมชนมาอาศัยอยู่รวมกัน มีสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่คล้ายคลึงกัน ทำให้มีลักษณะทางสังคมและวัฒนธรรมร่วมกัน เกิดขึ้นเป็น อาจจะเป็นประเพณี หรือภาษาท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คือบุคคลที่อยู่รวมกันในชุมชนนั้น ช่วยกันคิดขึ้นมาเพื่อให้ชุมชนของตนเองนั้นสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขแล้วก็ราบรื่นกับการดำเนินชีวิตอย่างเช่น ในภาคอีสาน อันนี้ใช่ไหม มีน้ำไหมคะภาคอีสาน ประเพณีแบบนี้จะเกิดขึ้นกับท้องที่ที่มีแม่น้ำใหญ่ๆ ประเพณีนี้นี้นี้เรียกว่าอะไรคะลูกอ่าหลายคนอาจจะเคยเห็น นี่คือการแข่งเรือยาว ซึ่งจะเกิดขึ้นกับชุมชนที่มีแม่น้ำใหญ่ๆสายหลัก และจะจัดขึ้นใน ครั้งที่มีน้ำหลาก เพื่อความสนุกสนานแล้วก็ทำให้เห็นวิถีชีวิตของชุมชนที่อยู่กับน้ำอ่ะต่อไป นี่เลยค่ะ ภาคอีสาน เมื่อภาคอีสานถ้าหน้าฝนเกิดฝนแล้งช่วงฤดูทำนาทำเกษตรกรรม ก็จะมีประเพณีบั้งไฟขอฝน มีการจุดบั้งไฟเชื่อกันว่าเป็นการบูชาพญาแถน เมื่อจุดปุ๊บท่านก็จะเห็นว่า เฮ้ย ได้เวลาส่งฝนลงมาให้กับชาวนาแล้วนะ ชาวเกษตรกรแล้วนะ เมื่อจุดบั้งไฟส่งสัญญาณพญาแถนก็จะให้ฝนลงมาเป็นการตอบแทน ต่อไป เฮ้ยครู ทำไมผู้ชายแต่งหน้า อันนี้เด็กๆคะ อันนี้คือประเพณีการบวชลูกแก้วของทางภาคเหนือ จะเป็นเด็กที่นำมาบวชแต่งตัวแต่งหน้าแบบนี้เชื่อกันว่าเป็นเทวดา จึงมีการบวชลูกแก้วส่วนมากจะจัดที่แม่ฮ่องสอน สุดท้ายก็คือมีเรือแบบนี้ นุ่งสลงแบบนี้ ชาวใต้แน่นอนครูขา ถูกต้องค่ะลูก อันนี้เป็นประเพณีของชาวเล ต่อไป เมื่อเรารู้จักกับท้องถิ่นแล้ว เรามาดูกันซิว่าเราจะสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นได้อย่างไร อย่างแรกเลยคือ สำรวจท้องถิ่นของตนเอง การสำรวจท้องถิ่นของตนเองนั้น ดูได้จากสถานที่สำคัญ สิ่งของสำคัญ บุคคลสำคัญหรือปราชญ์ท้องถิ่น อันนี้เด็กๆอย่าลืมดูหนังสือประกอบไปนะลูก หนังสือดูได้ตั้งแต่หน้าที่เจ็ดเรื่อยไปเลย สถานที่สำคัญผู้ขาแล้วหนูจะไปดูที่ไหนเนี่ย สมมุติท้องถิ่นของเรา ท้องที่ของเราก็ดูที่โรงเรียน วัดกระจับพินิจ หรือวัดกระจับพินิจเราก็สามารถไปศึกษาหาความรู้ประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นเราได้ตามสถานที่สำคัญ อาจจะเป็นห้องสมุดชุมชน ถ้าอยู่ในต่างจังหวัดก็จะมีสถานที่ที่ เก็บประวัติความเป็นมาของจังหวัดนั้นๆ เราก็ไปหาข้อมูลได้ ต่อไปสิ่งของสำคัญ สิ่งของสำคัญในที่นี้ก็คือ อาจจะเป็นพระพุทธรูปโบราณ เครื่องปั้นดินเผาของใช้ของบรรพบุรุษเช่น ผ้าไหมทอมือ ตะเกียง กระต่ายขูดมะพร้าว หรือเอกสารโบราณซึ่งบางท้องที่ได้รวบรวมและจัดเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ของท้องถิ่น อ่า ต่อไปบุคคลสำคัญหรือปราชญ์ท้องถิ่น นี่คือสำคัญมากเลยนะลูก ถ้าเราได้สอบถามกับผู้ที่อยู่ในท้องถิ่นนั้น เราจะสามารถนำข้อมูลมาประกอบกับเอกสารหลักฐานต่างๆที่เราไปศึกษามาได้ แล้วทำให้ข้อมูลของเราสมบูรณ์ยิ่งขึ้น อย่างเช่นเราอยากรู้เกี่ยวกับการทำโรตีสายไหมของชาวอยุธยา หรือการทำโอ่งราชบุรี เราก็ลงไปที่ชุมชนนั้น ไปหาข้อมูลก่อนจากเอกสารจากหนังสือจากแหล่งชุมชน แล้วก็ไปสอบถามผู้รู้ ไปสังเกตสิ่งของที่ทางชุมชนได้จัดทำขึ้น นี่คือวิธีการสำรวจท้องถิ่น ต่อไปเราก็ได้พูดถึงแล้วในหัวข้อที่แล้วก็คือศึกษาหนังสือและเอกสารต่างๆของท้องถิ่นเพื่อนำมาเป็นข้อมูลประกอบการนำเสนอท้องถิ่นของเราว่ามีความเป็นมาอย่างไร มีสิ่งสำคัญในท้องถิ่นคืออะไร จนนำไปสู่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เมื่อเราได้ไปหาข้อมูลมาแล้ว สอบถามก็เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้พูดคุยกับใครคะลูก คนสุดท้ายก็คืออะไรคะที่เราไปศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่นไปสำรวจของท้องถิ่นถูกต้องค่ะลูก ปราชญ์ผู้ให้ความรู้นั่นเอง ต่อไปเมื่อเราได้ข้อมูลครบแล้ว เราก็จะมาบันทึกและเรียบเรียงเป็นสำนวนของเราเอง ซึ่งในการบันทึกนี้จะไม่มีคำว่า ฉันไม่ชอบตรงนี้เลย ฉันขอตัดออกนะ ฉันรู้สึกว่าถ้าฉันเขียนข้อมูลนี้ลงไปมันก็ไม่ดีแน่ๆเลย แต่เด็กๆอย่าลืมว่าเป็นประวัติความเป็นมาของท้องถิ่น ฉะนั้นเราจะไม่สามารถตัดความจริงที่เราหามาได้ออกไปได้เลย ถ้าเราตัดออกปุ๊บ สิ่งนั้นจะกลายเป็นข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์และบิดเบือนจากความจริง เราจึงไม่ควรมีอคติในการ เรียบเรียงข้อมูล ต่อไปสุดท้ายเลยค่ะลูก เมื่อเราได้ข้อมูลครบทั้งหมดและเขียนออกมาได้ดีแล้ว ตรวจสอบข้อเท็จจริงความจริงแล้วว่าเป็นจริงทุกประการ ก็มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ รับทราบถึงข้อมูลที่เราได้ไปสืบค้นมานั่นเอง อันนี้เป็นการทบทวนนะคะลูกว่า ในชั่วโมงที่แล้วที่ครูแพทให้เราลองได้ทำเกี่ยวกับความเป็นมาของท้องถิ่น การสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น เราเข้าใจมากน้อยเพียงใด ต่อไปเรามารู้จักกับอีกหนึ่งหัวข้อก็คือ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ใช้ในการศึกษาท้องถิ่น หลักฐานทางประวัติศาสตร์คืออะไร แบ่งได้เป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรถูกต้องค่ะลูกก็คือกอไก่ขอไข่ขอซอโซ่ขอขวดชอช้างที่เราเขียนลงมานี่แหละทำให้เราได้ไปอ่านไปศึกษาเพิ่มเติม อย่างเช่นศิลาจารึกในที่นี้ก็เป็นศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงหัวมุมแบบนี้เนาะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นกัน หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นศิลาจารึกที่มีหน้าตาแบบนี้เรียกว่าศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง แล้วก็มีหลักจารึกอีกหลายๆหลักให้เราได้ศึกษากัน ต่อไปจดหมายเหตุ เหมือนในช่องเจ็ดจะมีอะไรนะลูก จดหมายเหตุกรุงศรีอย่างเงี้ย เราก็สามารถไปศึกษาได้ก็พระราชพงศาวดารหรือพงศาวดารธรรมดานี่แหละ เป็นการบันทึกข้อมูลความจริงลงในหนังสืออาจจะจารึกลงในใบลานสมุดคอย อย่างเงี้ย ต่อไปเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร อันนี้จะเป็นสถานที่สำคัญต่างๆ เช่น โบราณสถาน ตำนานท้องถิ่น โบราณวัตถุ ตำนานในที่นี้ก็คือ เรื่องเล่า อืม เรื่องเล่าสืบต่อกันมาเรียกว่าตำนาน ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะลูก หลักฐานยังแบ่งออกได้เป็นอีก หลักฐานชั้นต้น หลักฐานชั้นรอง หลักฐานชั้นต้นก็คือเรียกว่าจุดเกิดเหตุเลยก็ว่าได้ เช่น ศิลาจารึก โบราณสถาน บันทึกใบลาน อันนี้เป็นจุดเกิดเหตุ เป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่นำมาซึ่งหลักฐานชั้นรองก็คือหนังสือที่ทำขึ้นภายหลัง อ่า ของเหตุการณ์นั้น อย่างเช่นหนังสือประวัติศาสตร์ไทย หนังสือประวัติ จังหวัดสุโขทัย เราไปศึกษาเพิ่มเติมได้ จบไปแล้วสำหรับสิ่งที่ เราเรียนในครั้งนี้ ก่อนจบเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ครูแพทไม่ขึ้นให้นะ อย่างแรกเลยคืออะไรคะ การสำรวจท้องถิ่นของตนเอง อย่างแรกเลยคือเรามาช่วยกันตอบนะ ก็คือหนึ่ง สำรวจความเป็นมาของ ท้องถิ่น สอง คืออะไรคะลูก ศึกษา เอกสาร ศึกษา หนังสือ สามเลย ต่อไปเลยคือ อะไรคะลูก อ่าถูกต้อง สอบถามแลกเปลี่ยนเรียน รู้ สอบถามความรู้ กับผู้ที่เป็นนักปราชญ์ของท้องถิ่นนั้นๆ จากนั้นเราก็บันทึกและเรียบเรียงเรื่องราว แล้วสุดท้ายก็คือ นำเสนอข้อมูล เราอย่าลืมว่าต้องนำเสนอเฉพาะ ข้อความที่เป็นจริงเท่านั้น เราจะไม่ไปบิดเบือนประวัติศาสตร์ของ ท้องถิ่นที่เราได้ไป ศึกษา ต่อไปที่เราเรียนไปก็คือหลักฐานทาง ประวัติศาสตร์ หลักฐานทางประวัติศาสตร์มีทั้งหลักฐานชั้นต้น หลักฐานชั้นรอง และที่สำคัญเลยก็คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร อ่า เด็กๆพอเข้าใจกันแล้วเนาะ เรามาลอง ทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมกันในหน้าที่ หก หน้าที่ เจ็ด หน้าที่หกกับเจ็ดครูแพทให้เด็กๆทำเฉพาะข้อที่หนึ่งแล้วก็ ข้อที่สองนะคะ เด็กๆเปิดดูแบบฝึกหัดไปได้เลย เด็กๆทำลงในแบบฝึกหัดไปนะลูก ต่อไป หลักฐาน และการตั้งคำถามทางประวัติศาสตร์ อันนี้อยู่ในหน้าที่ แปด หน้าที่เก้า ให้เด็กๆทำเฉพาะข้อที่ หนึ่งเท่านั้น การตั้งคำถามทางประวัติศาสตร์ ถ้าหากมีข้อสงสัยเด็กๆก็ศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือ แล้วก็ตั้งคำถามกลับมาหาครูแพทได้เลย สำหรับวันนี้วิชาประวัติศาสตร์เราพอกันแค่นี้ อ้อ ที่อีกอย่างหนึ่งก็คือ เด็กๆอาจจะ ได้ยินครูแพทพูด เอ๊ะ ตกลงอ่านว่าประวัติศาสตร์หรืออ่านว่าประวัติศาสตร์กันแน่ ทำไมครูแพทพูดวกไปวนมา อันนี้เด็กๆสามารถอ่านได้ทั้ง สองอย่างนะคะ แต่ถ้าการครั้งเดียวอย่างเงี้ย เด็กๆก็อ่านแบบเดียวไปเลย เลือกเอาเลยว่าจะอ่าน อย่างไร ไม่ถูกไม่ผิด นะคะ ลาไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ